สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โห เชลซีสิงห์บลูครับเซ็งเป็นว่าเล่นเลยนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยไม่ปล่อยอาเก้ครับหากยังหาตัวแทนอาเก้ไม่ได้ก็ไม่ปล่อยให้เชลซีนะครับเซ็งแน่ๆนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะไม่ปล่อยนาธานอาเก้ครับกองหลังสารพัดประโยชน์ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้หากไม่สามารถหาตัวแทนของเขาได้นะครับ อาเก้ครับตกเป็นเป้าหมายของเชลซีในการเสริมทัพเพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยยอดทีมจากลอนดอนเนี่ยกำลังเจรจากับแมนซิตี้เกี่ยวกับค่าตัวของราฮิมสเตอร์ลิงกันอยู่นะครับ ล่าสุดเนี่ยจากรายงานเดอะเทเลกราฟครับอ้างว่าสิงโตน้ำเงินครามเนี่ยมั่นใจว่าจะนำอาเก้เนี่ยกลับมาเล่นให้กับทีมได้โดยเขาเนี่ยเคยเป็นผู้เล่นของเชลซีก่อนจะย้ายไปร่วมทีมบอร์นมัธแบบถาวรนะครับ เชลซีเนี่ยกำลังต้องการกองหลังตัวกลางคนใหม่หลังจากเสียอันโตนิโอรูดิเกอร์และก็อันเดรสคริสเตนเซนครับไปแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ อย่างไรก็ตามครับแมนซิตี้เนี่ยมีเซนเตอร์แบ็กไม่เยอะด้วยนะครับโดยอาเก้เนี่ยเป็นหนึ่งใน4ตัวเลือกสำหรับตำแหน่งดังกล่าว แม้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับจะมีกฎว่าอนุญาตให้ปล่อยผู้เล่นที่ต้องการย้ายทีมได้หากได้ค่าตัวที่เหมาะสมแต่แมนซิตี้เนี่ยจะไม่ยอมปล่อยอาเก้ออกจากทีมถ้าไม่ได้ข้อเสนอที่ดีพอและต้องการหานักเตะมาทดแทนให้ได้ในตลาดนี้ด้วยนะครับ อาเก้ครับย้ายมาจากบอร์นมัธครับมาอยู่กับแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 41 ล้านปอนด์ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนะฮะและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับทีมได้ 2 สมัยโดยเขาเนี่ยยังเหลือสัญญากับทีมอีก 3 ปีถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะซึ่งทำให้เชลซีเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินมากกว่า 50 ล้านปอนด์เพื่อให้ซิตี้เนี่ยพิจารณาปล่อยตัวเขาออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะปล่อยหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหอาเก้นี่เป็น กองหลังสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับยิ่งตอนนี้เนี่ยยังหาตัวแทนไม่ได้ก็ไม่ปล่อยให้เชลซีแน่ๆได้เซ็งเป็นไก่ตาแตกแน่สำหรับเชลซีในตอนนี้ยิ่งตอนนี้กำลังทำสัญญากับราฮิมสเตอร์ลิงอยู่สำหรับเชลซีแล้วก็แมนซิตี้นะครับมาดูว่าจะเป็นไงจะเอาอาเก้นี่คือไม่ใช่เรื่องง่ายครับสำหรับเชลซีนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงดึกครับสวีดัสสวัสดีครับ